ครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบไหนนะ ก็มากดคำว่า finish เลยนะครับ แล้วก็กรอกไปในส่วนของรายละเอียดตรงนี้เนาะ ชื่อของเรานะครับ ชื่ออะไรสำคัญนะ แล้วก็ชั้นเนาะม.1/1 ม.2 ก็กรอกม.2 ทับอะไรก็ใส่มานะครับ แล้วก็สามเงาวิทยาคม นะครับ โรงเรียนนี้จำเป็นต้องใส่ ถ้าไม่งั้นจะกดผ่านไม่ได้เนาะ แล้วก็ในส่วนสำคัญที่สุดก็คือ key code ซึ่ง key code เนี่ย จะต้องมาดูตรงนี้นะ สีเขียวๆตรงนี้ นะครับ copy ไปวาง มันคือ key code ของครูนะครับ ถ้านักเรียนไม่ใส่ key code ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำไม ส่งไม่ได้นะก๊อปมาวางเลย แล้วก็กด send นะครับ กด send ตรงนี้ ก็จะเป็นการอันเสร็จสิ้นการส่งนะครับ โดยนักเรียนต้องเลือกอันบนนี้นะ อันบนนี้ก่อน ส่งอีเมลถึงครูนะครับ แล้วก็กดส่ง นี่ มันก็จะ เรียบร้อยแบบนี้นะครับ จริงๆมันจะโชว์คะแนนด้วยนะว่าทำได้กี่คะแนน ก็ไปลองทำกันดูนะ เด็กๆส่วนคุณครูก็จะได้รับ กระดิ่งแจ้งเตือนว่าส่งมาหาครูแล้ว นะครับ ไปลองทำดู